เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย KAWASAKI NINJA สามร้อย ABS ปี สองพันสิบหก นะครับผม คันนี้สีสวยๆ แจ่มๆ เลยนะฮะ เป็นสีเขียวดำนะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะ เท่ๆ เลย มาดูแผงคอบนกันก่อนเลยดีกว่า นะฮะของแต่งนะครับผม มีการสะบัดของ วาย เอส เอส มาให้นะครับผม มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะ สีทองนะ สวยๆ เลย มีการล้มแต่งมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีครอบเครื่องสีทองมาให้นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม คันนี้ท่อแต่งมาให้นะครับผมของโยชิมุระนะ เสียงเพราะๆนุ่มๆเลยนะ อ่า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ ล้อเดิมนะคะทำสีมาให้ใหม่สวยๆเงาๆเลย อ่า มีกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับผมคันนี้นะ สีสวยๆสดๆเลยนะฮะ รถใหม่มากๆเลยนะ อ่า เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับ ไม่เคยแกะไม่เคยอะไรเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เอาไปขับกันหล่อๆเลยร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากครับผม อ่า มีท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย อ่า เสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับผม สไตล์สองสูบนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับผม